จร
มาเลยครับทุกนายเลยพรบ
ดูแล ความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นหูเป็นตาแทนพ่อแม่พี่น้องท่านจะได้นอนหลับ สบายพักผ่อนสบาย
เอาพรบ พรบมานี่เลยหน้านี่เลย มาต่อนี่ เอาไปคลิปนะครับเอาไปคลิปนะฮะ พรบ เอาไปเรื่อย
ด้วยโอกาสนี้อีกครั้งนะครับคาดว่าโอกาสต่อไปพี่น้องชาวแม่สายของเรา คงจะได้รับความเมตตากรุณาไข่ เท่าเดียวกับเขตแม่สายของเราไปที่เกาะช้างนะครับพรุ่งนี้ท่าน ผู้เลี้ยงศรีบุญมั่น จะได้ นำข้าวสารอาหารแห้งนำส่งขอจงบันดาลให้คณะทีมงานของพ่อเลี้ยงเสี่ยบุญมั่น จงแคล้วคลาดจากสรรพทุกข์
เข้ามาครับ เข้ามาเลยครับ
สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัย
เด้อสลับฟังฝานะสลับ
สรรพเคราะห์เสนียดจันไรทั้ง สามสมบัติคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ท่านพร้อมคณะจงสำเร็จสำเร็จและร่ำรวยรุ่งเรืองตลอดไปนะครับขอต้องขอกราบพระคุณอีกครั้งครับ
ต่อเลยครับต่อเลยครับ มาเลยครับมาเลยครับ
มนุษย์ทั้งหลายแล้วสิ่งดีๆสรรพสัตว์และมนุษย์ทั้งหลายนั่นเองจะปกปัก
มานี่เลย ไปหมดโต๊ะละไปเลยเร็ว
รักษาตัวของท่านเองชาวผาแตกที่รักถือว่าท่านมีบุญ
มาเลยครับมาเลยครับเชิญครับ อ้าวพรบแข่งก็ได้ห้องนี่เนาะ นี่หรือยังนี่เนาะ ทุกคนได้หมดนะ
เลี้ยงเสียบุญมั่นได้ให้ความรักความเมตตาเป็นข้าวสารอาหารแห้ง แบ่งปัน บรรเทาขจัด
ครับเชิญเลยพรบเชิญเลยต่อแถวเลยครับ ต่อเลยต่อเลย ต่อเลยครับ ทิ้งระยะห่าง